ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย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 ฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
พ้นไปแล้วปีเก่า
ยิ้มแต่เช้าปีใหม่
หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักไกลเศร้าจน
ต่างตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่นกะมล
ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคน <laughs> วันนี้เราจะมาเขาดาวกันพี่น้อง เนื่องจากวันนี้วันที่สามเอ็ดนั่นเอง เออ เดี๋ยวเราไปถึงห้องเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอาละพี่น้องอ่ะฮอดแล้วฮอดแล้ว เอาวันนี้เราก็มาเขาดาวกันเถอะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเป็นยังไงพี่น้อง โอ้ยไฟเหลื่อมตา บ่แม่นไฟอย่างไฟเหลื่อมตา <laughs> ญาติเยอะ
อ้วนเนาะไม่มีแม็กนะ
อ่าวันนี้เราจะมาดูการตกแต่งห้อง
อ๋อมีแม็กเด้
ที่แสนจะน่ากลัว <laughs> ดูไฟ หลอดเดียวก็แจ่มเลยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเฮ็ดหยัง ให้มาเบิ่งอาหาร เออเดี๋ยววันนี้จะตกแต่งห้องอีกหน่อยมา อ๋อ ไม่ใช่แท็กซี่บ่
อืม โอ้ยกูลายตาไฟได้ว่ะ
เออ ยังวะ เออ
ปวดจังสียังเพราะว่า โอ้โอ้
บางทีมันก็หมุนแบบ
อ่าผู้ทดสอบไฟเอาไปเบิ่งผู้ทดสอบไฟมาเบิ่ง อ่าทดสอบ อ้าว ห่วยว่าสิซ่องจะไหนเดี๋ยวนี้
มันว่ามีแม็กเนี่ย
ยำไม่แง่
มันต้องแม็กด้วยอะมันถึงจะอยู่อ่ะ
เหรอ
ใช่
อ๋อนี่มันเฮ็ดให้เป็นวงกลมมันบ่
ใช่
บ่ต้องแม่ก็ได้มั้งเอากาวติดได้บ่ เอากาวหยอด เอาว่ะ
มันน่ะก็ขายเนาะ
เด็กเรือพี่ตีบ่
โอ้ย มันเหลื่อมตาพี่น้อง
ตาย เดี๋ยวนี้
<laughs> เหลื่อมตา
ตายเนี่ยไปเลยนี่
โอ้ย <laughs> เอาแกแกซอยกัน
เออเนี่ยมันจะขอมันคือ เอามาหอยหนาประตูได้ว่ะ
นั่นเหรอ ดูไฟเขา
ไม่มันบ่อยู่โฟบ่สวยบ่เอาบ่เอาบ่เอา
เอาเอาจริงเออเอาจริง
ไฟอะไรล่ะเนี่ยมันคือบอกกับพริบ
เนี่ย
มันก็กระซ่าเถอะ
เนี่ย มันเปลี่ยนได้
เออ มันสิได้สวยงามอะไร
สี่ติดมึงไป
ตรงนี้เหรอตรงไหนอ่ะ
อ่าต่อไปจะเป็นฝอยทำงาน
เอาตรงไหนอ่ะ ฟังนี่เหรอ
หัวนอนเลยป่ะ
ฟังนี่เหรอ
อ่ะซอยกันนะตี้
กะมา
เอ้ยงามพี่น้องเอ้ย
นี่ไม่ต้องเอฟซีเนี่ย เออเนี่ย
เอาเอาผ้าเทปมาติด <laughs> ใส่ผ้าเทป
เทปบ่มี
เอากาวตรงหน้านั่นอ้วนเอากาวตรงหน้าแปะลงไปแล้วเปิดอีกทางนึง รถติดติดกาวติดทับไปแล้วบอก
เออตีออกไปโลด อะไรอะไร อะไรอะไร ว้ายมันสิมันก็ส่องแวบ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 อยู่
อ้วนแพ้เรา โอ้ เอาแพ้ถึงรถกันเลยเหรอ
ว้าย
โอ๊ยขึ้นรถยังพูดหรอกหน้า
นี่เด็กก็ไว้ซี่แม่
เออ
แบบเนี้ยเนี่ย
เอาเอา กำลังจัดเตรียมห้องนะทุกคน
ว่านะ
ปีใหม่เขาดาว
เอาคือสูงแท้
อยากติดตรงนี้อ่ะ
เจ้านะ
มีแต่สูงสุดอยู่นี่
โอ้ย
เหนียวผู้ไม่ติด ติดถึงมาละผู้
บ่ายอย่าวาย
ถึงหลงสูงกว่าอีก
เว้ย
เอายางรถมาไป
นี่เด็กคอยยืด
สูงกว่าเออผู้ได้อยู่หรอกว่าไหนผู้ติด
บ่าย
พูดติดบอกเป็นไง
เอ้ยติดบอกเป็นก็บอกมันว่าติดจังไหนจังไหน
เอาเอาพัดลมออกเอาสีนั้นไปเอายางรถมา
เพลงมันอย่าไปเอาเพลงติดลิขสิทธิ์ได้ล่ะ สองห้อสิติด อ่ะ
เอาอันนี้นะ ยางรถอ่ะ
เอาเราจะปิดไฟกัน
ให้ผู้ผู้ติดไว้ไม่ติดให้
เขาบอกเขาบอก
เอายางรถมา
มียางรถกับ พังเบิดพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง โอ้เบิ่งผมปิวเบิดเอานั่งรถ <laughs> เอาจะมายิ้มไปเปื่อยอยู่
ยิ้มตัวเนาะ
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งห้องพักใหม่เฮาเด้อ เฮาใหญ่แล้ว <laughs> เฮาใหญ่แล้ว เป็นยังไงพี่น้องเลย
เออนั่นแหละตีกันละ
โอ้หนาย่านหนาย่านเนาะออกออกทางหน้าต่างก็ดี เดี๋ยวเข้าไปดีกว่า <laughs> เอาปิดไว้ให้เขาน้ำ
กูตำสมแซ่บป่ะ
บอบอเคยตำสมแซ่บ วันนี้เราจะมาดูการทำอาหารด้วย แล้วก็น่าจะติดไฟกัน มาดูเชฟใหญ่เขาทำอาหาร เอาเชฟอาหารแล้วเราบอก
ใช่แล้ว
อ่าเชฟเฮ็ดอาหาร <laughs> เอามาดูเชฟใหญ่ทำอาหารเนอะ น่าจะได้ไปแข่ง <laughs> เอาน่าจะได้ไปแข่งแซมลูกอยู่ เขาเรียกว่าแกงอย่างนะ
ฮะ
แกงอย่าง
ต้มยำกระดูกหมู
บอ
ต้มยำกระดูกหมู
โอ้ สิกินแต่กระดูกเลยบอก <laughs> บ่ต้องกินเข่าวเนาะ แล้วล่ะบ่ บ่จิตัดตีตั้งแล้วคอยว่าเข้าดาวก่อน
เย็น
ตัวนี้มีหล่อยางเฮ็ดไฟ อันนี้ซื้อเองนะพี่น้องเอ้ยบ่มีสปอนเซอร์ <laughs> อ่าวันนี้เรามาทำดูดูเซฟทำอาหาร เซฟไง อ่าทำอาหาร บาสเข้าดาวเฮ็ดอาหาร ค่อยเคยกินแต่หมูกระทะ
มันง่ายไป หมูทำมันง่ายไป
หมูกระทะง่ายอีกโอ้ เฮ็ดกับข้าวกินข้าวดาว
ใช่
อยู่บ้านเขาได้จัดบ่วะ ฮะ
บอจัดงานได้พลาดดิ
งานอะไรอย่างนะเขาเอิ้น
รับปริญญา
เออเออแมนงานปริญญา เออเจ้าล่ะ
ฮะ บ่ได้จบแล้วเขาแล้วบ่ได้เรียนเนาะ
เออยังวะ เฮ้ยจบได้ เอาเอาก็จัดงานเล่นๆ <laughs> เอาจ้างรถแห่มาเต้นก็พอแล้ว <laughs> เสร็จ เดี๋ยวนี้โควิดเขาไว้จ้างดอกจ้างหน่อยแฮะ
วันเวลาผ่านไปใจคงไม่เปลี่ยนแปลง
ปีใหม่ก็จัดพร้อมกันไปเลยบ่ อ่า อ่ะเสพใหญ่เฮ็ดมันสิแล้วได้กินบ่ละมื้อนี้
แล้ว
เอาให้มันอร่อยอร่อยเด้
ถ้าติดใจนี่อย่าบอกว่ามาให้ตั้มให้อีกเลย
ว้าย สต็อปวันไหนวะ อ้าวบ่แม่นวะ
คุณเอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์ไปเลย
อ้าวบ่หยุดอีก
บอของแท้
ห่วย มันแม่นลำโพงบ่เดี๋ยวนี้
แมน มันเป็น YouTube ดำเนาะก็ดาวดอก
โอ้ดูลำโพง อ่ะโหลด
ดังดีดิดังแรงว่ะ
แม่นบ่อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆห้ามติดต่อ <laughs> ห่วย มาเล่งใส่เฮาจังไหนนี่ ข้าวแม่นน้ำแข็งละลายเบิดแล้วนะ
อ้าวปุ๊ ทุบทุบ
ทุบจังไหน เอามาเดี๋ยวจะพาไปทุบ อ่านี่มาดูเชฟใหญ่นะ เขาตำส้มตำให้กินเป็นตำตำอย่างนะ
อืม
ตำตำบักทั่ว
บัว
<laughs> โอ้ยดู ไปตากินบ่ล่ะ กินแล้วค่อยว่าน่าสิสมัคร <laughs> โอ้ยเนาะ เงินหลาย จะบ่ซื้อไฟนี่ข่อยน่ะมาติดไฟอันนั้นวีบวับวีบวับนี่ข่อย ไฟอันนั้นนะที่ข่อยติดนั่น
อ๋อ
มันจะปีบวับปีบวับปีบวับเออมันจะได้สวยนี่โอ้ไปดีนี่ ตั้งสองสีปุ่นเออ โอ้ไปโลด มันจะได้ดูคือ อื่น อัน Happy New Year เนาะข่อยก็ซื้อไว้ล่ะแต่ก็ติดไว้อยู่แต่ก็บ่ได้เฮ็ดใส่หยัง แม่นบ่
เนี่ย
เออติดไว้ให้หยังดอกเว้ย
ทูแบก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 หัว ล้อรถมาไว้ข้างนอกหน่อยนึง
ปาด หอมเออแมนไทยคลิปปลาร้าแมน ดูเบิ่งปลาร้าเด้อก่อน ว้า หอมกุนเขาอมห้องบัดนี้ มันจะเป็นหอมอ้อมอ้อมห้องโลดบัดนี้
หอมบ่
<laughs> อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น
ใส่หลายเสียบหลายครับวะ
ป้า ไฟนี่ข่อยลงทุนจากบาทแล้ววะ นี่ร้อยห้าสิบแล้วพูดอีกร้อย สองร้อยแล้วก็ไฟอ้อมๆนั่นอีกแล้วก็ไปซื้อของนั่นอีกโอ้ย บ่ต่ำกว่า ห้าพันแล้วล่ะต่อ
โอ้โห
<laughs>
อันนี้ลงทุนมาเดียวเดียวลงทุนเลยลงทุนหนัก
ลงทุนแฮะ ไฟ แต่แต่วันเกิดมาฮอดปีใหม่ <laughs> บ่ว่างเงินเลย อยากว่างแต่มันก็อยากให้ยิ่งใหญ่แล้วก็บ่มีไผจัดบัดนี้โอ้
เดี๋ยวพาไปจัดอยู่น้ำมือไหม
ทำไม เออแม่น เห็นอยู่ แม่น
ต้องหาไฟออกไป
โซลาร์เซลล์เด้
ไปจัดบ้าน
เอ๊ะไฟไฟแบบว่าบ่ต้องเสียบปลั๊กอยู่เฮือนน่ะก็มีสองอัน
ไปไอ้นี่เดี๋ยวแม่เพิ่นว่ากินอยู่บ้าน
สิเป็นหยังอยู่หน้าเฮือนก็มี
อ่ะ
เออ
ทุ่งนาก็มีหม้องอันนี้เถียงก็มี
เออ
พุ่มไม้เยอะแยะ
กินอยู่นี่บ้านแม่สาวไว้ก็ได้
เออ ข่อยว่าเพื่อจะได้ไป
เหมือนอะไรไม่รู้อะ
ว้าย
โอ้ยาเต็มแล้วนี่
ก็จังว่าเออหลังไฟจะบาดนะอันนี้กินอยู่ห้องพี่เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไฟอีหยังก็บ่ฮู้นี่เฮ็ดหยังอ้อมห้องอยู่แต่บ่งาม
ตามนั้น
มันต้องยิ่งใหญ่ เจ้าบ่เห็นที่ข่อยติดอันอยู่ใต้ตารางบ่ห้อยเต็มอยู่ มีแต่พลาสเตอร์ <laughs> ติดติดติด
เอาไปสเตอร์ตี
ว่าแล้วบ่ค่อยมีดอกพลาเตปนั่นน่ะ พลาเตปอึดอยากแฮะ บ่ได้ซื้อ <laughs> แต่แต่ว่าก็อยู่
ดี เจ อาร์ม Remix.
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่ม ใครไปปูกระดึงพิงไฟ ดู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 นาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ยังไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังทั้งเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครใครได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆ ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มไทรดูแลดีๆฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานก็ให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ไปค้าค้าขายขายได้ดีๆมีกำไรต่างว่าไรหาใครสักคน สวัสดี สวัสดีปี
ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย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 ฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
พ้นไปแล้วปีเก่า
ยิ้มแต่เช้าปีใหม่
หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้ร้างไกลเศร้าจน
ต่างตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่นกะมล
ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี